สวัสดีค่ะ พบกับช่องคุณนายไอเดียกันอีกแก้ว วันนี้คุณนายจะเอาสวนหน้าบ้านมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะแล้วก็จะอธิบายไปด้วยนะคะ คลิปวิดีโอก็อาจจะยาวสักนิดนึงนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้แบบละเอียดละเอียดหน่อยนึงนะเพราะว่าทำไม นะคะ อันนี้ทำไมที่มาที่ไปนะคะ เป็นอย่างนี้เพราะอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ก็พอจะมีแดดสักนิดแล้วหลังจากสุโขทัยเนี่ยฝนตกลงมา7 วัน 7 คืนเลยนะคะ แต่ว่าเห็นได้ข่าวว่า พายุจะเข้าอีกแล้วนะคะแต่นี้ก็เป็นทางริมถนนเล็กๆ ที่เราจัดสวนหน้าบ้านเขาไว้เป็นถนนซอยนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวอันแรกเลยนะคะ ที่จะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือคุณนายแหวนเพชร ในตะแกรงพัดลมนะคะ ตะแกรงพัดลมเนี่ยเราทำเข้าไว้ มีคลิปสอนให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ความสะดวกก็คือเราสามารถที่จะยกไปไหนก็ได้นะคะ เราจะยกไปตั้งตรงไหนก็ได้ เราจัดส่วนได้นะตรงนี้เราเบื่อแล้วเราก็ยกไปตั้งตรงนู้นนะคะ เราไม่ต้องตัดนะคะ คุณนายแหวนเพชรเวลาเขาอายุมากๆแล้วเนี่ย เขาจะย้อยห้อยลงมาแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยถึงดินเลยนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ได้ประมาณ3 เดือนแล้วนะคะ แต่ว่าคุณนายก็ย้ายมาที่แรกเลยนะเขาจะอยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่ตรงนู้นเลยค่ะ แล้วทีนี้คุณนายก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้ดอกเขาก็น้อยลงเลยค่ะเนี่ยเพราะว่าเขาไม่อยู่ในร่มมะม่วงนะคะ ตรงนี้เป็นร่มมะม่วง ก็จะได้ยินเสียงรถด้วยนะคะ เพราะว่า อยู่ติดถนนค่ะ เป็นติดถนนซอยนะคะ แล้วก็มีซอยเล็กๆเข้าบ้านอีกทีนึงนะคะ อ่ะมาต่อกันนะคะ คุณนายก็ย้ายมาไว้ใต้ร่มมะม่วงนะคะเพราะคุณนายแหวนเพชรเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบร่มนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแดดตอนเช้าเนี่ยส่องเข้ามาแค่3-4 ชั่วโมง ดอกเขาก็เล็กลงเลยค่ะ แล้วก็ดอกก็น้อยลงด้วยนะคะโอ้ดอกน้อยลงจริงๆนะคะ วิธีดูแลนะคะ เราก็จะรดน้ำนะ คุณนายแหวนเพชรหรือคุณนายตื่นสายเนี่ย ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะเนี่ยบางที2 วันเนี่ยรดครั้งนึงนะคะ แต่ถ้ารดทุกวันได้ก็จะดีค่ะ กิ่งเขาก็จะอวบจะใหญ่จะโตเร็วนะคะ แต่ว่าถ้ามีความจำเป็นเราไปทำงานที่อื่นนะ เราไปไหนๆมาเนี่ย 3-4 วันรดน้ำครั้งนึงก็ยังได้นะคะ แต่ไม่แนะนำนะคะ ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยให้เรารดทุกวันนะคะ แล้วก็ให้เขาอยู่ในแดดทั้งวันนะเขาก็จะสวยมากกว่านี้ค่ะ เป็นคุณนายแหวนเพชรนะคะเราก็ปักธรรมดานี่แหละค่ะนี่ คุณนายตื่นสายคุณนายแหวนเพชรเป็นตระกูล ที่เวลาเราปลูกในกระถางแล้วเรายกขึ้นสูงๆแบบเนี้ยเดี๋ยวกิ่งเขาเนี่ยจะย้อยห้อยลงมานะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยวิธีปลูกนะคะ บางท่านนะคะถามมานะคะว่าเอาแพรเซี่ยงไฮ้กับคุณนายตื่นสายเนี่ยไปปลูกรวมในแปลงเดียวกันได้ไหมนะคะวันนี้คุณนายจะมาไขข้อข้องใจเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะว่าลักษณะ ร่างกาย <laughs> ของคุณนายตื่นสายกับแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาต่างกันยังไงนะคะวิธีการใช้ชีวิตของเขานะคะว่าเขามีวิธีการหากินหรือว่า กายภาพของเขาเนี่ยเป็นอย่างไงนะคะเอาเรามาดูคุณนายตื่นสายกันก่อนเลยค่ะ คุณนายตื่นสายคุณนายแหวนเพชรนะคะ นี่เขาก็จะเป็นตระกูลเดียวกันนะคะเขาก็จะ ตั้งพุ่มฟูชูดอกขึ้นนะคะชูต้นขึ้นนะคะ สูงประมาณ50เซนแล้วแต่ความที่ว่า ความงามนะคะว่าเราจะดูแลบำรุงเขาดีขนาดไหนนะคะลักษณะของคุณนายตื่นสายนะคะเขาก็จะมีชั้นเดียวแบบนี้นะคะ แต่ว่านะคะ แต่ว่าเขาออกดอกเก่งค่ะเขาออกดอกเยอะมากนะคะนี่นะยังออกดอกไม่หมดนะคะดูได้เลยนะคะว่าตุ่มตาดอกเขาเนี่ยกิ่งนึงเนี่ยเขาจะมีเกิน5ดอกเลยนะคะแล้วเขาก็จะบานวันละดอก2ดอกเลยนะคะแล้วก็ บานแล้วอยู่ได้นานด้วยนะคะ คุณนายตื่นสายพันธุ์นี้เนี่ย จะมีอยู่3สีนะคะที่ส่วนคุณนายไอเดียนะคะก็คือสีเหลืองเนี่ยสีเขาจะสดมากๆที่คุณนายชอบนะคะพยายามรักษาพันธุ์นี้เขาไว้มานานหลายปีแล้วค่ะไม่ยอมให้สูญพันธุ์เลยนะคะ นี่แล้วเขาก็ไม่สูญพันธุ์ง่ายๆด้วยค่ะเพราะว่านะคะเดี๋ยวจะบอกนะคะเดี๋ยวก่อนเอากายภาพของคุณนายก่อนนะคะคุณนายเนี่ยเวลาเราปลูกนะคะเขาจะชูต้นตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะนี่ เราก็จะปลูก เป็นแปลงกลมๆเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะคะเขาก็จะเป็นก้อนก้อนก้อนไปเลยนะคะ สวนแพรเซี่ยงไฮ้นะคะแพรเซี่ยงไฮ้ เรามาดูนะแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเดี๋ยวดูนะคะ นี่ คุณนายตื่นสายเนี่ยเขาจะสูงกว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาจะมีดอกซ้อนนะคะมีดอกซ้อนมีหลากหลายสีนะสวยงามมากๆเลยนะคะแต่ว่าเขาจะล่ามไปตามดินนะคะนี่ กิ่งเขาเนี่ยจะล่ามไปตามดินแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะล่ามแผลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเหมาะกับการนะ จัดสวนเนี่ยเราจะไปปลูกด้วยกันไม่ได้นะคะถ้าเราไปปลูกรวมกันปุ๊บนะคะคุณนายตื่นสายเนี่ยเขาจะคุม พอเขาจะชูขึ้นแบบนี้นะคะเขาจะคุมแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ย ให้ไม่มีดอกแล้วก็ตายไปเพราะเขาไม่ได้แสงนะคะเราเอามาปลูกในส่วนเดียวกันได้แต่ว่าเราต้องแยกปลูกคนละแปลงนะคะหมายถึงว่าการจัดสวนนะคะเดี๋ยวจะถอยมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะปลูกคุณนายตื่นสายเอาไว้เป็นฉากหลังนะคะแล้วก็ปลูกแพรเซี่ยงไว้ ขอโทษค่ะแล้วก็ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้เอาไว้ริมข้างหน้าค่ะโชว์ไว้ข้างหน้านะคะเนี่ยตรงนี้เป็นถนนนะคะก็จะปลูกแพรเซี่ยงไฮ้เข้าไว้ข้างหน้านะคะใครเดินไปเดินมาเขาก็จะเห็นแพรเซี่ยงไฮ้ก่อนแล้วก็ฉากต่อไปสูงขึ้นมาอีกนิดก็จะเป็นคุณนายตื่นสายคุณนายแหวนเพชรนะคะปลูกแบบนี้นะคะ สวนทุกคนจะมีไอเดียเอาไปจัดแบบไหนเนี่ย ก็ทำกันได้เลยค่ะ ข้อดีนะคะข้อดีของคุณนายตื่นสายเนี่ย มีเยอะเลยนะคะ คุณนายได้รักษาพันธุ์นี้เขาไว้เนี่ยเพราะว่าเขาทนแรงทนฝุ่น ทนความร้อนเขาจะชอบความร้อนมากๆเพราะว่าเมืองเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะคะเหมาะกับการปลูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เขาจะขยายพันธุ์ด้วยตัวเขาเองเลยนะคะ มีสองอย่างนะคะก็คือการที่เอากิ่งไปปัก อย่างที่สองก็คือเราไปปักแล้วเนี่ยเวลาเขาติดแล้วเนี่ยเราไม่ต้องปลูกใหม่แล้วค่ะเวลาเราตัดนะคะอันนี้คุณนายไอเดียเนี่ยตัดขายหมดแล้วนะคะแล้วก็เขาก็จะแตกออกมาใหม่นะคะไม่ได้ปลูกใหม่เลยค่ะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเป็นสาวสดสวยเหมือนปลูกใหม่ๆเลยนะคะนี่ คุณนายก็จะตัดที่กกเลยนะคะตัดที่กกแล้วก็เหลือเขาไว้แบบนี้เอาเนี่ยเหลือกกใหญ่ๆเขาไว้ตัดกิ่งไปนะคะเอาให้เตียนแค่ดินเลยนะคะ เดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาใหม่เป็นแบบนี้เลยค่ะปลูกง่าย สำหรับแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เวลาเขาโทรมแล้วเนี่ย เวลาเขาโทรมแล้วอันนี้คุณนายก็ตัดไปหมดแล้วนะคะ ตัดไปหมดแล้วอันนี้ก็คือเขาแตกออกมาใหม่นะคะ แต่ว่ามีข้อแม้อยู่ว่าการที่เรา จะปลูกและเอากิ่งไปทำบอนไซหรือเอากิ่งขายเนี่ยเราจะต้องปลูกไหมเพราะว่านี่ค่ะ เวลาเราตัดแล้วเนี่ยกิ่งเขาจะออกมาเป็นฝอยเลยนะคะนี่ ไม่สามารถที่จะเด็ดกิ่งไปขายได้ค่ะ นี่คือกิ่งที่เราตัดไปรอบนึงแล้วนะคะเนี่ยที่เขาแตกออกมากิ่งจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าดอกเขาสวยนะพอเราตัดแล้วเนี่ยดอกเขาจะขึ้นมาหนาแน่นพรึบเลยนะคะ เนี่ยเหมาะกับการจัดสวนนะคะจัดสวนเนี่ยถ้าเราไม่เอากิ่งไป ทำบอนไซหรือว่าไม่เอากิ่งไปขายเนี่ย เราก็ตัดเลยนะคะเนี่ย ตัดให้เตียนดินเลยนะคะตัดให้เตียนดินให้เหลือแต่ราก ให้เหลือแต่รากที่ใช้ลงไปเนี่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ค่ะเนี่ยพอเขาแตกขึ้นมาใหม่เขาก็จะมีดอกสะพรั่งแบบนี้เลยนะคะ แตกกิ่งเล็กค่ะดอกเขาก็ยังใหญ่นี่นะคะดอกก็ใหญ่นะคะนี่ ดอกก็ใหญ่อันนี้เนี่ยคือ คุณนายเนี่ยตัดไปหมดแล้วนะคะอันนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ที่เขาแตกขึ้นมาใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ทุกคนถ้ามีแปลงแพรเซี่ยงไฮ้อยู่นะคะ ถ้าเราไม่ใช้กิ่งไปทำบอนไซหรือนำกิ่งไปขายเราไม่ต้องปลูกใหม่ก็ได้นะคะเพียงแต่เราตัดให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ช่วงนี้ฝนตกเนี่ย พวกเพลี้ยก็จะมานะคะให้เราใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำรกหมูนะคะ พยายามรดนะคะ รดลงไปให้ถูกใบถูกต้นเราจะได้ลงไปที่รากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น คุณนายที่ถูกตัดไปทั้งนั้นเลยนะเอามาให้ดูนะคะสวน อุ้ย ริบบิ้นชาลีนะคะอุ้ย คุณนายก็เป็นอะไรยุ่งกับริบบิ้นชาลีนี่มากเลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยว ขอไปทางนู้นก่อน นี่นะ อันนี้ก็เป็นริบบิ้นชาลีนะคะริบบิ้นชาลีเนี่ยเราเพิ่งจะปักไปนะ ที่นี่ฝนตกนะคะฝนตกเนี่ยริบบิ้นชาลีเนี่ยไม่ชอบ ริบบิ้นชาลีชอบแดดชอบแดดนะคะแต่ถ้าฝนตกใส่เขาเยอะๆเนี่ยใบเขาจะเน่านี่ค่ะ คุณนายก็ต้องเก็บนะคะอ้าวฝนมาแล้วเก็บเข้าร่ม อ้าวแดดออกแล้วขนออกมาข้างนอก นี่แหละค่ะ นี่เขาเริ่มจะฟูแล้วนี่เห็นไหมคะเนี่ย พอฝนตกใส่ใบเขาเนี่ยใบเขาก็จะเน่าแบบนี้นี่ค่ะนี่ ใบเขาจะเน่าแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วถ้าเขาอยู่ในแดดเนี่ยเขาจะออกเป็นสีม่วงเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ฟูนะคะ เวลาปลูกนะคะคุณนายยังไม่ได้ทำคลิปสอน แต่เราจะบอกให้คร่าวๆตอนนี้เลยนะคะว่า เวลาปลูกเนี่ย เราจะต้องใส่ดินให้เต็มกระถางแล้วก็มูลดินขึ้นมาให้พ้นปากกระถางเลยนะคะแล้วค่อยปักนะคะสำหรับการปักเนี่ยเราก็จะตัดกิ่ง นี่เดี๋ยวไปดูต้นแม่นะคะต้นแม่อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้นชาลีต้นแม่ ที่ คุณนายได้ซื้อมานะคะซื้อมากระถางเล็กๆเลยค่ะแล้วก็มาตัดกิ่ง ตัดกิ่งหมายถึงตัดยอดตัดแค่นี้เลยค่ะเนี่ยตัดแล้วก็ไปปักในกระถางเมื่อกี้นะคะ ปักแล้วก็ อันนี้ก็คือ เหลือบ้างไม่เยอะนะเราก็เอามาใส่ตะแกรงพัดลมนี่ตะแกรงพัดลมฝังดินเลยอันนี้ไม่มีตีนไม่มีฐานนะคะ ก็เลยต้องฝังดินนะคะเนี่ย เขาก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเขาจะไต่นี่ค่ะเขามีรากนี่นะคะ ริบบิ้นชาลีเนี่ยน้องเขามีรากไต่ออกมาเนี่ยไต่ออกมายืดออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วที่เห็นมานะคะเดี๋ยวเขาก็จะฟูแล้วก็ย้อยห้อยลงมานะคะแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็จะตัด แบบขยายพันธุ์นะคะเนี่ย ตัดยอดตรงนี้ นี่ ตัดยอดตรงนี้แล้วเอาไปปักไหมนะคะเดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งแตกก้านฟูขึ้นมา สวนริบบิ้นชาลีตรงนี้เนี่ยไม่เน่านะคะเพราะว่าเขาแก่ต้นเขามีอายุมากแล้วนะคะอันนี้คุณนายไม่ได้ขนเข้าขนออกค่ะ ก็ไม่เห็นเน่าเขาก็ไม่เน่านะคะก็เราก็มาวิเคราะห์กันว่าอ๋อเขาอาจจะมีลำต้นที่แข็งแรงแล้วเขามีอายุแล้วนะคะสวนในที่เน่าเนี่ยนะคะก็คือเขายังเด็กนะคะ นี่คือเขายังเด็กเขายังเด็กเขายังอ่อนอยู่นะคะ นี่อันนี้ก็ช้ำไว้เกือบเดือนแล้วได้แค่นี้เองเนาะเขาก็จะต้องมีเวลาที่แตกกิ่งแตกก้านหน่อย แล้วฝนตกเนี่ย ฝนตกมาหลายวันแดดไม่ออกเนี่ยทำให้เขาไม่โตนะสีก็ไม่สวยอันนี้เพิ่งจะ เอาออกมาจากในร่มนะขนออกมาอีกแล้วนะคะเนี่ยปักได้แค่นี้เองคุณนายไม่ค่อยมีเวลานะคะ ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็มาดูคุณนายแหวนเพชรนะคะ คุณนายแหวนเพชรที่ลูกค้าจองเขาไว้นี่นะคะ ก็เดี๋ยวแดดออกดีๆนี่เดี๋ยวก็จะตัดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแดดยังไม่ออกดีเขาก็ยังไม่บานมากนะคะนี่ ถ้าแดดดีๆเนี่ยเขาจะบานดอกใหญ่กว่านี้เดี๋ยวให้ดูกิ่งนะคะ นี่กิ่ง นี่ กิ่งก็พอดีนะคะไม่ได้ จะอวบมากไหมก็ไม่เท่าไหร่นะคะเพราะว่า คุณนายน่าจะปลูกถีไปนะคะ อันนี้ คุณนายปลูกถีไปหน่อยนึง อาจจะต้องปลูกให้หางกว่านี้ นี่นะคะ อันนี้ปลูกหางนี่ ปลูกหางนี่ก็จะได้เนี่ยกิ่งใหญ่แล้วก็ดอกใหญ่ นะคะ แต่ว่าเขาก็จะโตช้านะคะ คุณนายก็ อยากจะให้เขาโตเร็วๆก็เลยปลูกที่ถี่ก็เลยกิ่งเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็โอ้ยคุณนายนี่ปลูกง่ายนะคะ สวย ปลูกง่ายสวยงามนะคะ อันนี้บานทั้งวันแต่ว่า ถ้าเขาไม่มีแดดที่ดอกเขาจะเล็กลงค่ะ เขาไม่ฮุบนะคะ ดอกเขาจะเล็กลง ตอนกลางคืนดอกเขาก็จะเล็กลง แต่พอเขาได้แล้วเนี่ย ดอกเขาก็จะใหญ่ขึ้น สวนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบอนสีตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็จะเอามาฝังดินเขาไว้นะคะ นี่ปีนี้ก็ เริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ ก็จะ เป็นบอนบ้านๆที่เราไม่ได้ไปซื้อมาแพงๆนะคะ เนี่ยก็จะชอบนะคุณนายชอบใบบอนที่มีสีแดงๆนะคะ ก็เลย ช่างใบบัวเนี่ยก็เลยฝังปลูกเขาไว้นะคะ สวนคุณนายแหวนเพชรที่อยู่ในขวดนี่ก็ ยังอยู่แบบนี้นะคะรดน้ำเช้าเย็น วันไหนก็ไม่ได้รดก็มีนะคะ นี่เขาเป็น แม่ยานางแล้วเนี่ย อายุมากมากแล้วนี่ค่ะ เป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะนี่ ในขวดเราก็จะรดน้ำไม่ค่อยได้ทั่วถึง เพราะว่าบางทีเขาโตขึ้นมาแล้วเขาแน่นรดน้ำไม่ค่อยจะลงไปในขวด สวนคุณนายใบด่างเนี่ยยังไม่ได้ขยายพันธุ์เลย สวนคุณนายใบด่างเนี่ยยังไม่ได้ขยายพันธุ์เลยนะคะ นี่เขาเรียกคุณนายไฮโซนะคะ เนี่ยช่วงแดดออก ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดด สีเขาก็เลยไม่ค่อยจะออกเป็นสีชมพู อันนี้ก็จะเป็นบอนไซที่ใช้ ไม้แขวนเสื้อทำนะคะ ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งก็ย่อยๆลงมาแบบนี้นะคะ เนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะคะ ก็ยังเสียดายอยู่ กระถางนี้ก็เป็นบอนไซ ไม้แขวนเสื้อเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้เราไม่ได้ใช้ดินเลยนะคะ เนี่ยเราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ ไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมีเวลาเราจะดึงมาให้ดูว่ารากเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณนายใบด่างนะคะ ที่ลองปักไว้สองกิ่ง อุ้ยแตกเนี่ยบานสวยเลยสำหรับคุณนายใบด่างเนี่ยเราจะดูใบนะคะ เวลาเขามีดอกแบบนี้เราเด็ดออกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาดอกไว้เนี่ย เขาจะไม่โตค่ะ ดอกเขาก็ไม่ได้สวยงามอะไรเนาะ อันนี้เราเอาไว้ชมใบนะคะ เวลามีดอกเราเด็ดดอกออกเลยนะคะ เขาจะได้โตเร็วๆ สวนมุมนี้เดี๋ยวเราก็เป็นมุมหน้าบ้านเป็นมุมอยู่ในร่มเลยนะคะก็มีสแลนครึ่งนึงแล้วก็มีหลังคาครึ่งนึงนะคะเราก็จะเอาไม้มงคลเข้ามาไว้ตรงนี้เพราะว่าเขาไม่ชอบแดดนะคะอันนี้ก็จะเป็นงาช้าง งาช้างนะคะ งาช้าง ก็จะมีเนี่ยขันหมากเศรษฐีนะคะตัวนี้ ขันหมากเศรษฐีนะคะ คุณนายก็ไม่ช่างจะ จำชื่อนะคะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกบ้างนะคะ บางชื่อก็รู้บางชื่อก็ไม่รู้สะสมมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นแม่นะคะแต่ก่อนแม่คุณนายเขาก็ขายต้นไม้นะคะอันนี้เสน่ห์จันทร์นะเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ นี่ใบสวยเป็นมันเลย อัญมณีนะคุณแผนนะ คุณแผนเนี่ยเขาจะชอบเป็นใบไหม้เนาะขนาดเขาอยู่ในร่มใบก็ยังไหม้เลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องย้ายจนกว่าที่เขาจะชอบนะคะชอบตรงไหน อันนี้ก็เสน่ห์จันทร์หอมนี่ใบเขาจะหอมต้นหอมรากหอมนะคะเนี่ย ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะอุ้ยมีดอกนะคะเนี่ย ตอนนี้บอนกำลังออกดอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบอนที่คุณนายก็สะสมเอาไว้นะคะไม่ได้ขายเลี้ยงสะสมเอาไว้ดูนะคะเอาไว้ดูไว้ชมเนี่ยนะคะ จะเป็นบอนโบราณบอนบ้านๆทั้งนั้นเลยนะคะ เงาะถอดรูปนะเงาะถอดรูป มันจะมี เจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะฮกหลง เนี่ยประมาณนี้ ค่ะ ก็เราก็จะเอามาวางเขาไว้ ใกล้ๆกันแบบนี้เลยเราก็จะได้ไม่ต้อง ใช้ไม้ค้ำนะคะเพราะว่าถ้าเราวางห่างๆกันเนี่ยใบเขาเนี่ยจะแบะออกนะใบเขาจะแบบไม่ชูขึ้นนะแบะออกเพราะว่าเขาไม่มีอะไรแอบอิงกันนะ ถ้าเราวางแบบนี้นะคะเนี่ยเราก็จะไม่ต้องใช้ไม้ค้ำบอนนะคะไม่ต้องปักไม้แล้วเพราะว่าเขายึดกันนะคะเนี่ยแล้วก็ชูใบขึ้นมาแข็งมาหาแสงรำไรนะคะบอนเนี่ยให้ได้แสงตอนเช้ารำไรสักนิดนึงก็พอแล้วนะคะช่วงบ่ายร่มก็ไม่เป็นไรเขาจะชอบ นะ เนี่ยถ้าทำแบบนี้นะคะเราไม่ต้องใช้ไม้ค้ำบอนนะคะเราก็เอามาจัดไว้ใกล้ๆกันนะคะเนี่ย โตเร็วมากเลยนะคะรดน้ำรกหมูเขาชอบนะคะ โตเร็วมากเลยแต่ก่อนต้นน้อยๆเนี่ยเขาชูฟูขึ้นเนี่ยแตก แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยแล้วก็ไม่ได้เติมปุ๋ยด้วยนะคะรดน้ำรกหมู10 วันครั้งเอง <laughs> ไม่ค่อยมีเวลา นี่นะคะนี่ ลูกไม้ป่าก้านดำ อันนี้ก็เป็นบอนบ้านๆนะคะเงาะป่าเนี่ยโอ้ยเงาะถอดรูปนะคะนี่สวยนะสวยเงาะถอดรูปเนี่ยค่ะ เป็นมังกรไก่ฟ้าซื้อมาตอน เขาสูงได้คืบนึงอะ350 บาทด้วยตอนนี้สูงเป็นเมตรแล้ว โตเร็วนะคะใส่เข่งเข้าไว้เผื่อว่าเราจะโยกย้ายเขานะคะ แล้วก็ข้างล่างนี่ไม่มีอะไรเลยนะคะเป็นมะพร้าวสับละเอียด แล้วก็เราก็เติมขี้วัวลงไปเรื่อยๆเลยนะอันนี้เป็นขี้วัวอยู่ข้างบนหน่อยเดียวเองข้างล่างเนี่ยเป็นมะพร้าวสับหมดเลยนะคะอันนี้เป็นบอนกระดาษนะบอนกระดาษยักษ์ ใบเขาจะเขียวแล้วก็ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ เวลาปลูกเขาไว้ในสวนเนี่ยก็จะทำให้สวนเราเนี่ยมีสีเขียวนะคะแล้วก็ ผู้นายชอบ บอนอะไรที่ต้นใหญ่ๆอะค่ะใบใหญ่มันทรงพลัง มันให้ความรู้สึกว่า ทรงพลังนะคะมียิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้น <laughs> ทรงพลังแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็ดูอลังการอะไรแบบเนี้ย ก็ชอบนะ ก็อยากจะปลูกไว้ได้หลายต้นเหมือนกันเขาก็ทำให้สวนเราเนี่ยเวลาอากาศร้อนเนี่ยเย็นได้เลยนะเพราะเขาเป็นไม้ฟอกอากาศค่ะเขาเป็นไม้ฟอกอากาศเวลาเราอยู่กับต้นไม้เขียวๆเนี่ยนะคะเราก็จะมีความร่มเย็น แล้วก็เขามีลูกแล้วนะคะว่าจะแยกออกไปลูกดกมากเลยค่ะนี่เดี๋ยวจะแยกออกไปปลูกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบเงินใบทองใบนาคนะ เอ๊ะทำยังไงสวนมากแล้วเขาจะมีแต่ต้นสูงๆคุณนายทำยังไงถึงได้ต้นเป็นพุ่มกระแจะอยู่แบบนี้นะคะเคล็ดลับนะคะ คุณนายก็จะเด็ดนี่ เด็ดกิ่งแบบนี้เลยนะเด็ดมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยพอเด็ดปุ๊บนะไอ้ตรงไหนหางเราก็ปักลงไปเลยนี่ครับนะคะเราเวลากิ่งไหนที่ชูขึ้นมา เนี่ยสมมุติเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้ใบนาคนะ กิ่งไหนที่ชูขึ้นมาแบบเนี้ยสูงๆแบบเนี้ย เราก็จะมีข้อนะเราก็จะนับดูข้อเนี่ยข้อ 1 2 3 4นะคะพอสี่ข้อเราก็เด็ดนี่ นะคะพอเด็ดแล้วนะ เราก็ปักเลยง่ายๆนะคะนี่เราก็ปักลงไปที่ในกระถางเขานี่เลยค่ะนี่ เด็ดเลยนะคะ เด็ดแล้วก็ปักลงไปในกระถางแบบนี้ เนี่ย เด็ดแล้วก็ปัก หรือว่าถ้าเขาเต็มกระถางแล้วเนี่ยเราก็ไปปักที่อื่นได้นะคะ แต่ช่วงที่เราปักใหม่ๆเนี่ยเราอย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดนะคะเราก็เอาไว้ในร่มก่อน ไม่ กิ่งเขาก็จะติดทุกกิ่งเลยนะคะ ถ้าเขาตายไปก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ไม่ซีเรียสเราก็เยอะอยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นพุ่มทันทีเลยนะคะเนี่ย นี่เทคนิคนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นใบเงินนะเราก็จะเด็ดเหมือนกันนะคะเนี่ยเด็ดยอดนี่นะปัก ใบเงินใบทองหรือว่าใบนาคเลยนะคะถ้าเราไปเอากิ่งแก่ๆมาปักเนี่ยไม่ติดนะคะเราต้องเอายอดนะคะ เนี่ยคุณนายก็ได้ค้นพบแล้วนะคะว่าเขาต้องใช้ยอดแบบนี้นะคะปักลงไป นี่ถึงจะติดนะคะถึง จะเกิดนะ ถ้าเราไปเอาต้นแก่ๆนะ มันไม่เกิดนะคะมันตายหมดเลยนะคะเขาจะตายหมดเลย เนี่ยเราก็ปักลงไปแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วเขาก็จะ เป็นทรงพุ่มเลยนะคะเนี่ยเขาก็จะ เป็นทรงพุ่มสวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่ยาวสูงขึ้นมาสโลงสเลงแล้วนะคะเนี่ย เป็นทรงพุ่มแบบนี้เลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณนายไอเดียก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้รับคลิปก่อนใครเลยแล้วก็ไม่พลาดนะคะบางที เราไม่ได้กดกระดิ่งไว้ก็อาจจะพลาดนะคะคลิป ของคุณนายนะคะก็คุณนายก็ยังไม่ได้ฟิกว่าจะทำคลิป วันไหนอะไรเงี้ยนะคะก็ยังไม่ฟิกเวลาได้นะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะกระดิ่งขึ้นปุ๊บเราก็ว่างมาลัยเราก็มากดดูปั๊บเลยนะคะก็มาดูวิธีการปลูกนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกดอกไม้ ปลูกคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะคุณนายแหวนเพชรนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีพันไม้หลายหลากเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ คุณนายก็ ฝากนะคะฝาก ช่องด้วยนะคะสำหรับ เพจคุณนายไอเดีย YouTube คุณนายไอเดียแล้วก็ TikTok คุณนายไอเดียแล้วก็Facebook คุณนายไอเดียนะคะเราก็มีช่องทางที่จะแบ่งปันความรู้นะคะแล้วก็กิ่งพันธุ์นะคะให้ทุกท่านที่อยากที่จะปลูกนะคะที่ชอบแล้วก็เอ๊ะไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนที่เราจะไว้ใจได้นะคะ พูดคุยกันได้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะเราก็มาเป็นแฟนคลับกันนะคะเราก็สนิทสนมเหมือนญาติพี่น้องกันเนาะมีอะไรเราก็มาคุยกันแบ่งปันกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอ กราบสวัสดีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย